สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอน 7:57 นาทีครับผม มาตกปลาหากับข้าวคือเก่าพี่น้อง ตกปลาหากับข้าวครับผม ก็ตีเบ็ดลงไปแล้วครับ หนึ่งหลัง เมื่อวานก็มาครับได้แต่ปลาตะเพียน ปลากระมัง ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เผื่อได้ ปลาใหญ่เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ นี่ครับลงน้ำไปแล้วครับเบ็ด หลังหมานของเราครับผม ปลาก็มีขึ้นครับพวกปลาตรงกาย แล้วก็ไม่รู้ปลาอะไรมั่งครับแต่ขึ้นเยอะอยู่ แต่ก็ ไม่กินเบ็ดนะครับวันนี้เราจะลองตีทุ่นลอยด้วยครับ ไม่รู้ปลาอะไรจะกินกันลองดูหลายๆวิธีครับผม ตามดูกันครับ หลังหมานครับหลังหมานหลังนี้ นี่ครับบิ๊กตะเพียน ตกสุดผิวกันครับ ปลาเล็กปลาน้อยอ้าวหลังนู้นกินแล้ว ตะเพียนครับไซส์งามๆครับผม สวย หลังทุ่นลอยก็น่าจะกินแล้วครับ
เมื่อวานไม่เอาขนมปังนั้นมาหยำด้วยอ่ะ
เอามาแล้ว
อ๋อเหรอ
มักขึ้นเลย
นั่นไง เจ้านี่
นี่ครับ เพียนไซส์สวยครับผม กำลังเสริมมาครับ กำลังเสริม
เอาละเอาละเอาละ
นี่นะ ปันนิดเดียว มาแล้วครับ สปิวตัวแรกครับผม ต้องปันเยอะ ปันเยอะกับเปลือง
เอาไปใกล้ๆกัน
ลากไปแล้วลาก ลากไปแล้วลากไปแล้ว
เนี่ย
กินคามือ อะไร
เอาไม้มันหักนี่ กระปิ๋ว
เอา
ดูดิ
กินคามือโอ้ไฟสวยด้วย กินคามือครับพี่น้อง
น่ะ
โอ้
หัก ดวงจะได้ยังไงมันก็อยู่เนาะไอ้ดวงไม่ได้เนี่ยทำไมไม่ได้เลยเนี่ย ตกพุดตกพุดตกพุด พุด
ไหนกันเลย
หมดเลย
ปลาแห้งปลาแห้งพี่น้องปลาแห้ง
เนี่ยไอ้ที่สร้างอยู่จนทอดเตียกจากฟางว่ะ จ้างบ่ได้จักโต
ได้บ่ บ่ได้บ่
บ่
ไม่ได้
ขึ้นบ่ค่อยกินว่ะ
ปลาบ่เข้าของคืนเนาะ
แม่น
ขี้
ปลาอะไรอ่ะ สวาย เหรอ
สบาย ที่ตัดมาเลย
ฮะ
ที่ตัดมาเลย
โอเค
สวายครับพี่น้อง สวายไซแว้น ขาแว้นขาแว้น ไอ้ สวายขาแว้น กิน ขนมปัง ตะโกกใส่แท้ที่
เรื่อง
ตลอด โยนผ้าเลย
ใส่แว่นเนี่ยนะจะแว่นจริงๆ
แว้นหนีอ่ะ อ้าวฟันเขาพี่น้องฟันเดียวฟันเดียว บรรยากาศการตกสปิวครับ นี่ถือว่าหมานอยู่ครับผมสวายเข้าตะโกกก็เข้าครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ เที่ยง10 นาทีครับพี่น้องครับ เก็บเบ็ดครับ ได้เวลา อันสมควรแล้ว วันนี้ก็หมานอยู่ครับวันนี้ได้ <coughs> ปลาตะโกก 2-3 ขีด 3-4 ขีดนี่นะครับแล้วก็ปลาสวาย ไม่ถึงโลพอดีแม่เขาอยากกิน แต่ปลาสวายตัวนี้ก็ทำให้แม่เขา นึ่ง เดี๋ยวมาดูปลาของเราครับ อ๋อ นี่ปลาของเราครับ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงให้ดูนะครับกลัว FC เบื่อเพราะว่า ลงไปก็ มีคนดูไม่ถึง100 คนมั่ง 20-30 คนมั่งก็เลย ไม่ได้ลงให้ดูครับ แต่วันนี้ จะลงให้ดูครับผม ไปครับเก็บเบ็ดครับผม มีเซียนสปิวเขายังไม่เก็บครับเซียนสปิวเขาไปนอนอยู่2 ตื่นแล้วไปครับเก็บเบ็ดก่อน ครับผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยครับ ผลงานของเราครับผมนี่ ปลาสวายครับ ตะเพียนตะโกก กระมัง สวายนี่ตกเป็นตกปลา กินเบ็ดหน้าดินครับผมอันนี้หน้าดิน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 ครับ แล้วก็ปลาตะเพียนเล็กๆนี่ตกสปิวครับผม เหยื่อก็ เหยื่อลำ ขนมปัง หัวหารปลาปลานิลเล็ก แล้วก็ ไผ่เขียวครับผม หมัก คืนนึงก็ได้ครับหรือไม่หมักก็ได้ครับแต่ของผมนี่ หมักไปคืนนึง ปลาสวายนี่เดี๋ยวจะทำให้แม่ครับแม่เขาอยากกิน คลิปนี้ก็คงไลฟ์แค่นี้ครับผม บางช่วงอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตกสปิวเพราะว่าแบตเราไม่แบตโทรศัพท์มันหมดมันจะหมด ก็เลยถ่ายเป็นบางช่วงๆให้ดูครับผม ก็อย่าลืมครับผม ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็แนะนำมาได้นะครับตกปลาเพราะว่าปลามันขึ้นเยอะแต่ว่า ไม่รู้ปลาอะไรแล้วก็ เราก็ไปตกมันก็ได้แค่พอกินประมาณนี้นะครับไม่พอขายนะครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ครับผม มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับผมใต้คลิปนะครับคลิปนี้ลาแค่นี้ครับสวัสดีครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมสวัสดีครับผม